สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ กับฟุตบอล ห้า กำปั้น คู่เน้นคู่เดียวของต้น สี่สามสาม ช่วงนี้เนี่ยน่าจะเป็นเทศกาลแจกของขวัญจริงๆนะครับบิ๊กแมตช์กันบ่อยเหลือเกิน หลังจากศึกแดงเดือดเนี่ยนี่คือฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนะครับ ดาร์บี้แมตช์เมืองมิลาน ก็เป็นน้องๆแดงเดือดแล้วนะครับ วันนี้มาเจอกันในรายการถ้วยซุปเปอร์คัพนอกดินแดนอิตาลีนะครับ อินเตอร์มิลานพบกับ เอซี มิลานที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย อินเตอร์มิลานเนี่ยจัดชุดเต็มแน่นอนนะครับนำโดยมาร์ติเนส มาคิตยาน บาเรล่า แล้วก็ คันฮาโนกูนะครับ เรียกว่ามิดฟิลด์ที่บอกว่าตัวเองเนี่ยดีที่สุดในโลกนะ ก็ตามนั้นแล้วกันนะครับ แม้ว่าทีมจะขาดมาคัตตุลามเนี่ย แต่ยังมีคอเรียนะครับ นัดนี้พบกับ เอซี มิลานที่นำโดยโมราตากองหน้ารูปหล่อ ประสานงานกับจิมิเนสนะครับ แล้วก็พูลิสิตสนับสนุนโดยฟาวน่านะครับ อินเตอร์มิลานมาในระบบเก่งนะครับ สามห้าสอง ส่วนมิลานเนี่ยเล่นในระบบ สี่สามสาม ถือว่า test ดีมากสำหรับมิลานที่เล่นในระบบ สี่สามสาม นะครับรูปเกม อินเตอร์มิลานมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมครับ นัดล่าสุดก็ชนะทีมเก่งอย่างอัตาลันตามาได้ สองประตูต่อศูนย์ แม้ว่าจะต้องแลกกับอาการบาดเจ็บของตูลามในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับ นอกจากนั้นฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดเนี่ยต้องบอกว่าชนะรวดทุกนัด ที่สำคัญไปกว่านั้นครับ ไม่เสียสักประตู บ่งบอกว่าคุณภาพเกมรับและเกมรุกของอินเตอร์มิลานเนี่ย กำลังดีทั้งคู่นะครับ นัดนี้เนี่ยเรียกว่าต้องเอาคืนหลังจากที่นัดล่าสุดแพ้กับมิลานคาบ้านมาในศึกเซเรียอานะครับ จริงๆแล้วคือบ้านของทั้งคู่นะครับ ทั้งคู่ใช้สนามร่วมกันนะครับ ทางด้านมิลานเป็นทีมที่เล่นเกมใหญ่ได้ดีนะครับ ชนะทั้งยูเวนตุส ชนะทั้งอินเตอร์ ชนะทั้งอินเตอร์มิลาน ชนะทั้งมาดริด และก็เกือบจะชนะลิเวอร์พูลนะครับ ขึ้นนำลิเวอร์พูลก่อนด้วยซ้ำแต่ก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวพ่ายไป หนึ่งประตูต่อสอง เรียกว่าตอนนี้ใครเจอลิเวอร์พูลก็นำก่อนก็อย่าเพิ่งได้สบายใจเลยละกัน เรียกว่าเป็นทีมที่ชอบเกมใหญ่มากๆเลยก็ได้นะครับ เหตุผลสำคัญนะครับที่ผมมองว่า เอซี มิลานชุดนี้เนี่ยแบกรับความกดดันได้ดี เพราะผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยต่างล้มเหลวมากับสโมสรใหญ่ๆมาก่อน เรียกว่ามีภูมิต้านทานความกดดัน ความแมตช์ใหญ่ๆอย่างนี้เรียกว่าผ่านได้สบายนะครับ ทั้งโมราต้ากับราชันชุดขาวและเชลซี พูลิสิตกับเชลซี แล้วก็โลตัสชิกนะครับ แม้ว่านัดนี้เนี่ยแข้งตัวเก่งอย่างเลเอากับ โอคาฟอร์เนี่ยจะมีอาการบาดเจ็บนะครับ แต่บิ๊กแมตช์มันไม่เคยง่ายเสมอนะครับ เงื่อนไขอินเตอร์ต้องชนะหนึ่งลูกเป็นอย่างน้อยนะครับ มันช่างเย้ายวนเหลือเกิน และคิดว่าแรงจูงใจที่แพ้ในเซเรียอามานัดล่าสุดเนี่ยจะมีผลในนัดนี้ครับ ต้นสี่สามสามขอเลือกอินเตอร์มิลานเบียดชนะ เอซี มิลาน หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วกัน ถือว่าเป็นสกอร์ที่เหมาะสมทั้งปวงนะครับ อีกครั้งกับกิจกรรมแล้วกัน ใครที่สมัครมาตอนนี้นะครับ รับเสื้อต้นสี่สามสามใส่ไปลุ้นห้ากำปั้น รับรอง ความขลังเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ และพบกันในทุกๆวันกับห้ากำปั้นของต้นสี่สามสามครับ